กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะกราบครูรุจิตอาสาทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทั่วโลกค่ะ ชื่ออุษาบุตรพรหมค่ะ อายุ50ปีอาศัยอยู่กรุงเทพ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี ค่ะปีหนึ่งค่ะ และจบหลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก รุ่นที่1ค่ะเป็นผู้ควบคุมภาคกลาง รู้จักกับอาจารย์หมอเขียวจาก เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับ โดยบังเอิญค่ะ วันนี้จะมาส่ง การบ้านค่ะ เนื่องด้วยวันนี้วันที่ 13 ตุลา ก็ขอน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะวันนี้ก็ได้ทำข้าวต้มมัดใส่บาตรช่วงเช้าและก็แบ่งปัน ข้าวต้มมัดและก็กล้วยสุกแก่พี่น้องในหมู่บ้านค่ะ รอบเช้าแจกไปแล้วค่ะเหลือรอบบ่ายค่ะเดี๋ยวจะแจกอีกค่ะ ยังเหลืออยู่ค่ะยังไม่หมด
โอ้สาธุค่ะ
ใครอยู่แถวนี้ ใครอยู่แถวนี้แวะมานะคะข้าวต้มมัดยังมี แล้วก็กล้วยค่ะ ทำความดีค่ะประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
โอ้อนุโมทนาสาธุค่ะ อาอุตสาข้าวต้มมัดน่ากินมากเลยค่ะ <laughs> เสียดายออนอยู่ไกลนะคะแต่ก็ยินดีกับพี่น้องนะคะแถวๆนั้นที่จะได้รับการแบ่งปันจากอาอุสานะคะ
ค่ะ กำลังต้มอยู่หอมไหมคะพี่ออน
ค่ะ โอ้ <laughs> ออนก็จินตนาการเอาเลยนะ
กำลังต้มอยู่อีกหม้อหนึ่งค่ะยังไม่สุกเมื่อเช้าสุกไปแล้วรอบหนึ่ง
ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็นะคะเป็นความโชคดีนะกับพี่น้องของเราแถว
ทำอยู่บ้านค่ะทำอยู่บ้านอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ไปไหน
ๆค่ะ <laughs> ก็ยินดีด้วยค่ะที่ได้มาแบ่งปันก็อนุโมทนาด้วยนะคะอาอุสา
ค่ะ
ออนชอบกินข้าวต้มมัดมากเลยอะแบบบ้านเราไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หนูทำแบบนั้นแหละไม่ได้ใส่กะทิไม่ได้ใส่น้ำตาล
ค่ะ <laughs> ค่ะ
สุขภาพสุขภาพจริงๆคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบกัน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าแจกอะรับหมด
<laughs>
<laughs> แจกเขาก็ทานได้นะ มันก็หวานหวานจากกล้วยแล้วเนาะ
ค่ะ
ถ้าใส่ถั่วลิสงบ้านพี่ออนทำเหมือนบ้านหนูปะ
คงคล้ายๆกันนะคะก็จะมีบางทีก็ใส่ถั่วดำหรือว่าถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถั่วลิสงมันจะเข้ากันกว่า
ค่ะ
ถ้าถั่วดำอ่ะต้องมีใส่กะทิและน้ำตาลมันถึงจะเข้ากัน
อืม
แล้วแต่ชอบ
<laughs> แต่ออนชอบไม่ต้องใส่ถั่วอะไรเลยค่ะชอบแบบใส่แต่กล้วยธรรมดา
เอาแต่กล้วยก็ได้ บางครั้งก็ทำแบบนั้นค่ะพี่ออน
ค่ะ ค่ะค่ะอนุโมทนานะคะที่มาแบ่งปันวันนี้ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะในการทำความดีเพื่อพ่อนะคะ ระลึกถึงคุณความดีของพ่อหลวง รัชกาลที่9ของเรานะคะซึ่งเป็นวันครบรอบสวรรคตของท่านในวันนี้นะคะ ค่ะ ทั่วประเทศเลยนะคะทั่วโลกเลยนะคะก็มีบางส่วนทางออสเตรเลียนี่ก็มี ไปทำเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะคะที่พี่น้องเท่าที่พี่น้องจะทำได้แล้วมีโอกาสได้ทำค่ะ อ่อนคิดว่าคงจะเหลืองอร่ามไปทั่วโลก <laughs> เลยนะคะในวันนี้ค่ะเห็นพี่น้องบอกว่า ค่ะทุกคนก็ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะแล้วก็ไปแบ่งปันในส่วนที่ตัวเองทำได้นะคะ อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่านนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่ อเมริกานะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างคะบรรยากาศที่อเมริกาอาเทศพร้อมแล้วนะคะ